เคไหมคะ นอนนอนเว้นเอาแห้งไปอีก นอนเราออกไปเที่ยวข้างนอกอีก เดี๋ยว
พ่อลืมใส่พ่อหรือไง
ใคร
หนู
เดี๋ยวนอนเหรอ
ใช่ ลืมใส่ตอนนอนด้วย
แพมเพิร์สน่ะ แพมเพิร์ส เบิ้งใส่ไง มาลุกขึ้นไปแถวนี้ FC IFC ไปก่อน ใส่บ้าง ใส่หลบกล้องไว้ ใส่เป็นเพื่อนก่อนนอนโอ้เป็นสาวแล้ว ถอดออก ชึบ
เปิด
ส่งเจ้าตัวอยู่ข้างใต้ตัวจะส่งเจ้า เดี๋ยวมานี่ ขาใส่ ขาใส่เลย
ใจหัว หัว
ขาใส่เลย
ใส่กางเกงด้วย เดี๋ยว FC จะเห็นว่าหนูใส่พูดดู
ไป
พ่อเดี๋ยวหนูตกเตียงหนูนอนตกบ้านดีกว่า
เอานอนนอน
เตียง
นอนตรงกลาง ลงเลย ตกกลางมันจะเป็นหลุมไหมล่ะ ได้ไหม ไปนอนพักผ่อน
15อีกแล้ว
กินลูก
เกี่ยวอีทำไมมือน้องแข็งจังเลยอะพ่อ
อืม ให้น้องจับน้อย
บอลน้องแย่ง
ไปเซเว่นไปซื้อนมมาไว้ให้น้องหน่อย
ฮะ ฮะ เอ
อืม อยู่ไปกองพี่ไม่เอาไม่เอาไม่กวน โตเกียวคนเก่งไม่กวนพี่เลย โตเกียวคนเก่งไม่กวนพี่พี่นอนเลยพี่เหนื่อยแล้วพี่เดินทางมาเหนื่อยแล้ว โตเกียวนอนดีๆ นอนดีๆเลยเอาขาเข้ามา หนาวหนาวหนาว เอาขาขึ้น
ขาขึ้นไป
เออหนาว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 
หนาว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 ไม่ชอบผม น้องไม่ชอบผม
ผมก็ไปห่มเอานอนนอนนอน มึงก็นอนลูก มึงก็นอน มึงก็นอนเลย
เฮ้ยเอา
โตเกียว อย่ากวนเอื่อยให้เอื่อยนอนลูกอย่าทำอย่าทำ โตเกียว จับน้อง ให้น้องจับเนี่ย น้องรักพี่น้องอยากจับพี่แล้ว แสดงว่าผ้ามันมีทั้งสอง หนาวไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูก จะคลองสิบ้านจะคลองสิ หัวให้ยัง นอนที่
อืม
No No เก็บแรง แรง
พอเล่านิทานให้ฟังหน่อย
ได้ ฟังเรื่องอะไรคะ
เรื่องกระต่าย
กระต่ายบอก ป้ากระต่าย กระต่ายมีกี่ขา
มีสองขา
<laughs> กระต่ายมีสี่ขาไม่ใช่เหรอ
ต่อขายให้
มีขาเดียวไม่ใช่เหรอ
มีสองขา
กระต่ายมีกี่ขาคะ
มีสองขา
มีกี่แขนคะ
สองแขน
กระต่ายมีกี่หูคะ
สองหู
กระต่ายมีกี่ตาคะ
สอง
เปิดให้หมูเด้งก่อน หมูเด้งมา
That's the red red red
นะเอาเกาหลีไหม นะไปเรื่อยไหม
มันงานไปหอดบอกใช่ไหม
โลกว่าวันนี้กับ2 โล มีใครไปด้วยไหมนี่
ผ้าห่มผ้าห่ม
แต่ว่าจอดรถอย่าง
ไม่มี
ผ้าห่มหนู
อยู่ไปช่วงยังไง
ผ้าห่มหนู ผ้าห่มหนู
เออเอาผ้าห่มมานั้นแน่
เขาอยู่ไหน
สองคนเลยผ้าห่มหน่อยอ่ะ
อยู่รถ
เมียน
มันก็ยากไปดีป่ะ แต่เธอชั่วโมงอ่ะก็เยอะ
มันมีหมาที่มันไม่ใช่ท็อปก็ไม่ใช่เซเว่นก็มีเป็นอะไรพวกเนี้ย
อยู่มุมนี้แหละ
3,000อะไรอยู่พ่ออยู่บอก
เอามันขึ้นแปดออกมาถึง
มันตกอย่ามันเทียตกเอ้า
เอา
3,000นี่สันจังหวะ
เขา
บ่รู้จักเงินทางเลยนี่
อุ้ยแบนพันนั่นน่ะ
อันนี้หาเราได้นี่
หมื่น
35,000ได้นี่
ถือไปรวด หมื่นละจักบาท
เดี๋ยวดูก่อน
ไปหมื่นละพันหมื่นละอย่างอยู่เด้อ
มันก็บอก
ปิดไวไฟเลย
ก็
เดี๋ยว
อา
บอก
แมน
นึกว่า
มาละมาละกลับมาละ
ลง 7,000ละ200เขาตีเฉลี่ยไปว่า100เยนนี่ซ้ำ20 บาทบ้านเฮา
วันละเศร้า
เออ ร้อยละ20 บาทบ้านเฮา
เออ
ง่ายกินมันจะไปคิดยาก
Yeah.
35,000นี่7,000นี่
เอาไปหาพันพ่อ
5,000นี่เท่าไหร่ปะ5,000
อ้วนหน่อยดิ
ลืมอีกแล้วเห็นปะ
ถือไปมือนึงอ่ะเอา
อ่ะ มันแล้วไป10,000 2,100 2,000อ่ะ
อืม ไปดูเลยนมมันจะมีนมเป็นกล่อง นมเป็นกล่องแบบ
วิดีโอคอล
โลสันบอกโลสันก็มีนะห้างโลสันก็ไม่ต้องไปเซเว่นกันนะ
วิดีโอคอลหารับโทรศัพท์กัน
เออแล้วกูจะลงนี้แล้ว
เดี๋ยวโทรหา
มือละ2,200 บาทเออมือละ2,200 บาท
เมื่อกี้กูย่างไปหอดคุณอ่ะ ย่างเหรียญย่างหัวไป
มันจะมีห้างโลเอ้ยมันจะมีโลสันกับเซเว่นกับต่างๆมันจะมีนมเด็กน้อย
อะไรไม่รู้ห้างสีแดงๆอ่ะอันนี้หน่อยนะ
เออที่เป็นห้างขายมันมีเบิดนมมันมีเบิดทุกอันล่ะเอามาโหลด
แดงๆ เออ เดี๋ยวโทรหานะคะ
อืม โทรมาเครื่องนี้ก็ได้นี่
โอเค
ชิโหลดแอปอันนี้ไป เอาไม่นะช่วงนี้บนนอนติดปันนี่นาตี้ ผ้าห่มผ้าห่มมั้งผ้าห่ม ผ้าห่มเด้อเอามาก่อน เดี๋ยวสองคืนห่มเลยกัน มีความสุขไปนั่นพอไกล
พ่อจะมานอนพ่อจะมานอนพ่อจะมาขวางทางทำไมหนูนอนอยู่เนี่ย
เอาคุณก็นอนทำไม
มันไม่เห็นหนู
เอา <laughs> นอนกับเสียเห็นแต่บลูกเอ้ย เออนอนนั่นแหละว่าไม่ค่อยตกนอนบังน้องไม่ให้มันตกเด้อ ตกไม่ตกพอเสร็จก็อีกกันไปไม่มันตก
เกี่ยวพี่สอนว่าให้ตั้งค่ะตั้งค่ะตั้งไว้ ตั้งไว้ตั้งไว้ครับ ฮะ พี่ตรงนี้ คืออยากเป็นก็ได้ที่
อยู่ญี่ปุ่น6 โมงแลงพี่น้อง กสินอนเว้นจักหน่อย สุดเหนื่อยตื่นกสิพาไปเดินอีก
เราก็ตัดว่าเราก็ตัดมา
เดินเล่น
นอนเลยนอนเลยสิ
ซุ่มเอ็นก็ นอนดิ กลัวเกี้ยวมันน้ำตาลนอน น้ำตาลนอนซ้ายมือ โกกินอนขวามือ6 โมงแรกเลยพี่น้อง โอเคนะคะเดี๋ยวขออนุญาตชาร์จแบตโทรศัพท์ก่อนเด้อเดี๋ยวมาไลฟ์ให้ดูใหม่เด้อ บ๊ายบาย